สวัสดีนะครับ ตัวนี้มา preview ตัวจอตรงรุ่น Toyota Prius นะครับผม ตัวนี้ก็จะมาเก็บมุมขอบเก็บมุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงลึกเข้าไปด้านในนะครับ ก็เป็นจอเป็น built-in นะครับ เป็นตัว Toyota Prius ดูฟังก์ชันข้างในกันครับ ตัวนี้ก็ไหลลื่นนะครับผมใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เป็น Android แล้วนะครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับ สามารถเล่นเน็ตได้โดยไม่ต้องแชร์ตัว Hotspot ก็ได้ครับ ตัวนี้สามารถเป็นรุ่นใหม่เล่นโดยผ่านตัว Bluetooth เน็ตนะครับผม ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแชร์ตัว Hotspot ก็ได้นะครับผม
Creating some access to you.
ครับ
What would you do if you're launching a book going into this year, next year?
Giving away an ungodly amount of books is
เดี๋ยวเราไปดูตัวสีของเขานะครับผม
Today's episode of Model Masters is brought to you by TubeBuddy.
โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ตัว K4 ให้ดูนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับผมใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นไฟล์ K4 นะครับ ภาพและสีละเอียดมากนะครับ ครับผมก็รองรับตัว กล้องถอยหลังทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับว่ากล้องถอยหลังจะให้ตัดเสียงหรือไม่ตัดเสียงนะครับ ให้เสียงเพลงเล่นต่อเนื่องกัน ตัวนี้มี option ตัดได้หมดนะครับ บางรุ่นก็ไม่สามารถตัดตัวนี้ได้ ครับเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอย่างอื่นของเขานะครับ ตัวนี้เล่น ครบรอบได้ทั้งหมดนะครับ วิทยุอะไร
ด้วยเงินแสนเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ส่งของรางวัลไปนะคะยินดี
ไฟล์วิดีโอ ไฟล์หนัง ไฟล์เพลง รองรับ multifunction นะครับ กดครั้งเดียว กดแช่เอาไว้ก็เป็นปิดเสียง หรือจะ mute เสียงหรือว่าลดเสียงทีละ ครั้งก็ได้นะครับ รองรับทั้งหมด ครับ รองรับแอปทุกแอปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว วัดลมนะครับ วัดลมยางทั้ง4ล้อ ตัวนี้เป็นตัวแอปติดตั้งเสริมนะครับ ก็จะมี alert เตือนไม่ว่าเราอยากจะให้เตือนว่าลมยางอ่อนที่เท่าไหร่ก็สามารถตั้งได้นะครับ จะมี alarm เตือนตัวนี้จะ standby ตลอดนะครับ ที่เราเปิดใช้ตัววิทยุนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาในแอปนะครับ ถ้าลมยางอ่อนเมื่อไหร่ ตัวแอปก็จะ alert โชว์ทันทีว่ายางรถเราลมอ่อนนะครับ เล่นง่ายนะครับ สามารถเล่น2จอได้นะครับ เราไปดู เล่น2จอได้คุณจะฟังเพลงแล้วก็จะเปิดตัว GPS นำทางพวกนี้ก็ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เล่นไฟล์ตัว 8K นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ลื่นไหล นี่คือไฟล์ 8K นะครับ ก็เล่นได้สบายนะครับ ลื่นไหลไม่มีกระตุก อาจจะหน่วงแค่ช่วงเปิดที่มันโหลดแค่นั้นนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ ใช้งานได้ smooth นะครับ ครับชื่นชอบยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถ confirm คิวกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ทิ้งท้ายกันด้วย Toyota Prius ตัวนี้นะครับ ผมชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ